สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blackhood และจากคลิปที่แล้วที่เป็นประวัติของ Yone วันนี้ก็เลยมาต่อกันด้วยเนื้อเรื่องของ Yone ส่วนประวัติใครยังไม่ได้รับชม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในปักหมุดในคอมเมนต์นะครับ โอเค เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับฟังกันได้เลยครับ กับเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า สะบั้น
You think I am the one to fear? Hmm.
เด็กชายคนนั้นวิ่งเร็วสุดฝีเท้าด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง ภายใต้เสี้ยวจันทร์คืนข้างแรม ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวเขา โดยมีเพียงแสงริบหรี่จากดวงดาวที่ทอประกายสีเงินท่ามกลางราตรีแห่งหมอก ภาพต้นไม้ที่แลเห็นเป็นเงาตะคุ่มผ่านสายตาไปอย่างรวดเร็ว ตะเกียงในมือเด็กชายส่องแสงกระตุกวูบไหวเจียนจะดับ แต่ทว่าสิ่งที่เขาหวาดหวั่นนั้นไม่ใช่ความมืดแต่อย่างใด มันคือสิ่งที่ซุ่มตามเขาอยู่ในความมืด ในตอนแรกเด็กชายเพียงแค่รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันกลางอากาศของฤดูร้อน ความสะพรึงที่คืบคลานเข้าเกาะกุมหัวใจเขา ความรู้สึกต่างๆที่เขาอาจไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าเกิดจากความอ่อนล้าในยามดึก หากเป็นในสถานการณ์อื่นเขาคงตำหนิตัวเองที่ปล่อยให้จิตคิดเพ้อเจ้อ ตอนนี้เขาอายุสิบสามปีแล้ว โตเกินกว่าที่จะกลัวเงาซึ่งวูบไหวไปมาและพวกวิญญาณไร้พิษภัย แต่วิญญาณดวงนี้มีดวงตาโพลงสีฟ้าเรือง จ้องทะลวงเข้าไปในดวงจิตของเขา เงาที่กระซิบเอ่ยชื่อของเขา เด็กชายตัดสินใจเสี่ยงเหลือบตามองไปด้านหลัง เพื่อดูว่ามันยังตามมาอยู่หรือเปล่า และทันใดนั้นก็ชนเข้ากับบางสิ่ง เขาล้มหงายลงไปและรู้สึกจุกแปลบขึ้นมาตรงหน้าอก ตะเกียงกระแทกกึกกังอยู่ตรงด้านข้าง เปลวแสงริบหรี่ของมันวูบไหวสะบัดไปมา ความประหลาดใจและความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความกลัวอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เด็กชายมองเห็นร่างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่เหนือตน ที่ยืนอยู่นั้นเป็นชายรูปร่างสูงเพรียว ท่อนอกของเขาเปลือยเปล่า และไม่สะทกสะท้านต่ออากาศยามราตรีที่เย็นยะเยือกผิดปกติ อาภรณ์ท่อนล่างของเขาเป็นผืนผ้าที่พันไว้หลวมๆ ซึ่งพลิ้วไหวไปตามสายลม และเนื้อลุ่ยตามอายุการใช้งาน เข็มขัดเชือกถักฝีมือประณีตที่คาดบั้นเอวของเขามีหน้ากากประหลาดที่ดูเหมือนใบหน้าปีศาจซึ่งถูกขังไว้ในหินขาวร้อยไว้ แขนทั้งสองข้างมีผ้าพันแผลพันไว้ ในมือแต่ละข้างมีดาบ โดยข้างหนึ่งเป็นดาบที่ทำจากเหล็กหลอมซึ่งส่องประกายสะท้อนแสงจันทร์ ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นดาบที่เปล่งแสงสีแดงฉานน่าสะพรึง แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เด็กชายตัวแข็งทื่อคือใบหน้าของชายผู้นั้น ดวงตาสีฟ้าเย็นยะเยือกคู่นั้นจ้องลงมาจากหน้ากากที่ดูโหดเหี้ยมและเปล่งประกายสีแดงประหลาดดุจเดียวกับดาบของเขา หน้ากากชิ้นนั้นประกบแน่นอยู่บนใบหน้าของชายผู้นั้น และแทบจะบังคิ้วที่ขมวดด้วยอาการขึงขังของเขาจนสิ้น อย่า อย่าเข้ามานะ เด็กชายร้องเสียงแหบ คนที่เจ้าควรกลัวนั้นไม่ใช่ข้าหรอก ชายผู้นั้นเอ่ยเสียงทุ้มที่เจือความดุดัน ดวงตาจ้องอยู่ตรงจุดหนึ่งซึ่งเลยเด็กชายไป ความงุนงงปรากฏให้เห็นบนคิ้วของเด็กชายที่ขมวดมุ่งในขณะที่เขามองตามสายตาชายผู้นั้นไป สิ่งที่เห็นทำให้เด็กชายถึงกับลนลานลุกขึ้นยืน ร่างหนึ่งลอยอยู่ลางๆที่กลางผืนหมอก หากชายแปลกหน้าผู้นี้ไม่ได้บอกให้รู้ เด็กชายก็คงมองไม่เห็นร่างนี้แม้สักนิด หมอกนั้นแปลงสภาพเป็นดวงตาโตและเสี้ยวลูกตาดำร่างใหญ่เทอะทะ ก่อรูปขึ้นกลางสายหมอกที่แหวกออกเป็นพื้นที่ว่างในวงรัศมีของร่างนั้น เด็กชายหรี่ตาเพ่ง มีบางสิ่งส่องประกาย ยาวท่ามกลางผืนหมอกราตรี ฟัน เขาไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน แต่มันกลับเป็นสิ่งที่รู้สึกคุ้นเคย ราวกับว่าเด็กชายรู้จักมันอยู่แล้ว มันมีพลังดึงดูดเร้าให้เขาขยับเข้าไปใกล้ เด็กชายเคลื่อนเท้าก้าวไปข้างหน้าด้วยอาการละล้าละลัง บางสิ่งที่เย็นเฉียบทะลวงเข้ามาในอกของเขา เด็กชายก้มมองปลายดาบสีแดงเจิดจ้าด้วยความตกใจ ความคิดของเขาพลุ่งพล่านในขณะที่ลมหายใจแปรสภาพกลายเป็นห้วงสั้นๆ ด้วยความตื่นตระหนกและคาดว่าต้องพบความเจ็บปวดและเลือด แต่ทว่ากลับไม่มีทั้งสองสิ่งนั้น มีเพียงแต่ความรู้สึกชาแบบแปลกๆที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เด็กชายได้ยินเสียงชายหนุ่มคนนั้นพูดพึมพำอยู่ทางด้านหลังเขา ตาสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏขึ้นกลางอากาศเบื้องหน้าของเขาราวกับถูกวาดด้วยพู่กันล่องหน เป็นคำหรือชื่อ เด็กชายไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ อะอะไรกัน ชายผู้นั้นไม่สนใจเขา ดาบของข้ารู้ชื่อที่แท้จริงของเจ้า อาซาคาน่า เด็กชายรู้สึกว่าดาบถูกดึงออกไปจากร่างของตน เขาทรุดลงไปกองกับเข่าและหอบหายใจเฮือก มือทั้งสองข้างขยับขึ้นมาเกาะกุมหน้าอก แต่ทว่ากลับไร้ซึ่งรอยทะลวงหรือบาดแผลใด ที่แปลกยิ่งกว่านั้นก็คือเด็กชายรู้สึกปลอดโปร่งขึ้น ราวกับว่าภาระถูกปลดเปลื้องทิ้งไป เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นฟันที่เรียงเป็นแถว อสุรกายตัวนั้นพุ่งเข้าใส่ เสียงเหล็กกระทบกันดังขึ้น ชายแปลกหน้าผู้สวมหน้ากากยืนอยู่ด้านหน้าเด็กชาย และใช้ดาบทั้งสองเล่มของเขาสกัดกั้นเขี้ยวยักษ์สีซีดของอสุรกายตัวนั้นไว้ ไม่สิ นั่นไม่ใช่ชายแปลกหน้าคนนั้น แต่เป็นเงาวิญญาณซึ่งสะท้อนรูปกายของเขา เด็กชายหันไปมองด้านหลัง ชายผู้นั้นยืนหลับตาราวกับว่ากำลังอยู่ในสมาธิ เด็กชายรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังขึ้นมา ในขณะที่ความเย็นเยือกในอากาศได้ชำแรกลงสู่กระดูก และการขยับปะทะแต่ละครั้งระหว่างปีศาจร้ายและชายหนุ่มทำให้เด็กชายรู้สึกว่าดวงจิตของเขาแส่ส่ายไปมา ตัวตนของทั้งคู่มีอิทธิพลต่อตัวเขาอย่างชัดเจน เด็กชายจ้องมองด้วยความตื่นตะลึง เขาคืออะไร ร่างวิญญาณของนักดาบรุดไล่อสูรกายตัวนั้นให้ถอยไปก่อนจะกลายสภาพเป็นไอควันที่ลอยหมุนและไหลผ่านเด็กชายไป ในขณะที่กลับคืนสู่ร่างของชายแปลกหน้าผู้นั้น อสูรกายอัปลักษณ์ร้องคำรามกราดเกรี้ยว เมื่อเด็กชายหรี่ตามองก็เห็นส่วนอื่นๆของอสูรกายตัวนั้นที่อยู่ในดงหมอก ขนที่เกาะเป็นก้อนแข็ง กรงเล็บและลำตัวขนาดโต แต่เมื่อเขาพยายามเพ่งดูทั้งร่างของมัน อวัยวะส่วนต่างๆกลับดูเลือนลางไม่แจ่มชัด เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงจะชิงในสิ่งที่เป็นของข้าอยู่แล้ว เสียงแหบพร่าซึ่งฟังดูไม่น่าจะมีอยู่จริงดังก้องขึ้นในจิตของเด็กชาย แหวกเสียงคำรามที่เขาได้ยินจากปีศาจตัวนั้น เด็กชายคนนี้เป็นของข้า เด็กชายรู้สึกปั่นป่วนมวนท้องขึ้นมา มันพูดได้ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นของเจ้า ชายผู้นั้นตอบโดยไม่สะทกสะท้านใดๆ ไปซะ ทานโคออ แม้จะไม่เข้าใจความหมายของคำเหล่านั้น แต่ลักษณะการเปล่งคำพูดออกมาก็ทำให้เด็กชายรู้สึกขนลุกด้วยความหวาดกลัว คำพูดเหล่านั้นกลับส่งผลอย่างรุนแรงต่ออสูรกายตัวนั้นอย่างเห็นได้ชัด จากการที่มันกรีดร้องเสียงแหลมบาดแก้วหู กล้ามเนื้อที่หมุนบิดเป็นเกลียวพันรอบฟัน สีซีดและกรงเล็บของมัน ดวงตาสีแดงเข้มสี่ดวงบนใบหน้าสยดสยองของมัน ถลึงมองจากบริเวณเหนือลำตัวขนาดมหึมาซึ่งปกคลุมด้วยขนสีเทา อากาศธาตุแปรสภาพก่อร่างเป็นกายที่มีเนื้อและกระดูก ในเมื่อเจ้ามีชื่อ ชายผู้สวมหน้ากากที่แตกหักเอ่ย ตัวตนของเจ้าย่อมถูกเปิดเผย เสียงร้องคำรามท้าทายดังสนั่นจนพื้นดินสะเทือน ชายผู้นั้นขยับตัวย่อเข้าตั้งท่าพร้อมใช้ดาบทั้งสองเล่มของเขาฟาดฟัน เจ้าย่อมต้องดับสูญ อสูรกายตัวนั้นเข้าจู่โจม แต่ทว่าชายแปลกหน้าผู้นั้นพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จนเด็กชายแทบมองตามไม่ทัน ดาบทั้งสองเล่มเคลื่อนผ่านแสงจันทร์ เล่มหนึ่งส่องประกายสีเงิน อีกเล่มหนึ่งพาดผ่านเป็นเส้นสีแดงดุจเลือด เมื่อกระฉูดกระเซ็นออกมาจากอสูรกายตัวนั้น ในขณะที่มันร่วงลงไปกองที่พื้น จงหลับซะ อาซาคาน่า เจ้าแยกออกจากกายเนื้อแล้ว ชายผู้นั้นเดินอาดๆมาด้านหน้า และเสียบดาบทั้งสองเล่มใส่อสูรกายตัวนั้น มันแผ่เสียงร้องคำรามก่อนจะกลายเป็นเสียงหายใจหอบ เด็กชายมองจ้องในขณะที่ร่างของมันจางหายกลายเป็นหมอกที่หมุนวน ใบหน้าใหญ่ยักษ์ของมันบิดเบี้ยว แสดงอารมณ์ต่างๆ ในขณะที่มันหดและแปรสู่สภาพที่ดูคล้ายมนุษย์ และในที่สุดก็อยู่ในรูปของหน้ากากชิ้นหนึ่ง ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อตระหนักความจริง แม้ว่ามันจะยังมีตาสี่ดวงเหมือนปีศาจตัวนั้น อยู่บนใบหน้าที่เหยเกแสดงอารมณ์เกินจริง แต่ก็เป็นใบหน้าที่ดูโศกเศร้าและคล้ายใบหน้าของเขาอย่างน่าสะพรึง หน้ากากชิ้นนั้นสั่นกระตุกและลอยขึ้น ไปสู่มือที่ยื่นออกมาของชายหนุ่ม ด้วยท่วงท่าอันพลิ้วไหว เขาเก็บดาบเข้าฝักและผูกหน้ากากชิ้นนั้นรวมกับชิ้นอื่นๆที่ผูกไว้ตรงเอว จากนั้นก็หันหลังก้าวเดินไป ท่านคืออะไร เด็กชายถาม ครั้งหนึ่งข้าเคยรู้คำตอบนั้น แต่ทว่าตอนนี้ ชายแปลกหน้าหยุดชั่วขณะ สายตาเขาจ้องเด็กชายเขม็ง เด็กชายโพงถามขึ้นมา สิ่งนั้นมันคือข้าใช่ไหม ก็แค่ฝันร้ายที่มากวนใจและเสพกินความโศกเศร้าของเจ้า แต่ว่าตัวตนของเจ้าไม่ถูกมันกำหนดอีกต่อไปแล้ว เด็กชายกัดริมฝีปากของตน ความผิดข้าเอง ข้ามันอ่อนแอ ไม่เคยดีพอ พ่อของข้าพูดถูกแล้วล่ะ ชายผู้นั้นหันมาโดยไร้เสียงใด ราวกับจะขยับเข้ามาหา เด็กชายถอยหนีแทบจะโดยไม่ทันคิด สีหน้าของชายแปลกหน้าดูอ่อนโยนลงเล็กน้อย คนที่เรารักมักพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากที่สุด ชายหนุ่มดึงหน้ากากชิ้นนั้นจากบั้นเอวเขาและสำรวจมัน ความสิ้นหวังมันกลืนกินกลบความคิดของเรา ปลอมตัวมาในรูปแบบของเหตุผล และทำเป็นชี้นำให้เราเห็นว่าตัวตนเราเป็นเช่นไร แต่ว่านี่มันแสดงให้เราเห็นน่ะ เป็นเพียงภาพที่ผิดเพี้ยนไปจากตัวตนที่แท้จริงของเรา เขาพลิกหน้ากากชิ้นนั้นชูขึ้นให้เด็กชายเห็น มันดูเล็ก บอบบาง ไร้เขี้ยวฟัน ก้าวข้ามผ่านภาพลวงตาที่มันสร้างขึ้น เพื่อค้นหาความจริงของตัวเจ้าให้เจอ บนใบหน้าของชายหนุ่มมีแววรอยยิ้มจางๆ เจ้าจะมีชีวิตที่ดี อันดู เมื่อพูดจบชายแปลกหน้าก็หันหลังจากไป ทิ้งเด็กชายไว้ตามลำพังในป่าอันมืดมิด ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องของ Yone ส่วนสรุปคร่าวๆก็หลังจากที่ Yone กลายมาเป็นบางสิ่งที่คล้ายกับอาซาคาน่า อ่าที่ผมพูดว่าคล้าย เพราะในเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้บอกว่า Yone กลายมาเป็นตัวอะไรกันแน่ บอกแค่ว่ามีพลังแบบเดียวกับอาซาคาน่า คือการข้ามไปมาระหว่างโลกวิญญาณและโลกแห่งวัตถุ แต่ Yone จะดีกว่าตรงที่สามารถเข้าออกได้ตลอดเวลา ไม่เหมือนกับอาซาคาน่าที่ต้องสะสมอารมณ์ด้านลบมาสักระยะหนึ่งเพื่อผ่านโลก แต่สุดท้ายแม้ Yone จะไล่ล่าอาซาคาน่ามาหลายตน ก็ยังคงไม่เจอเจ้าของเสียงหัวเราะในตอนสุดท้ายอยู่ดี โอเค ถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย